เด็กทาครีมอะไรอ่ะสวยอ่ะ ทาครีมยี่ห้ออะไรอ่ะสวยสวยอ่ะ
อันนะ แบบไหนได้ทำแบบไหน
ไม่ใช่ละไม่เห็นอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่
ก็เห็นไหม
อ่ะขาขึ้นหน่อยยกขาขึ้นหน่อย อ่ะเต้นเลยไปเต้นเลย ปาฟอเมซาเมซาชิชิดา ฟาฟอเมซาเมซาชิชิดา
มาเป็นใจ
ไม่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 มามิจะอยากเด็กเต้นเลยมามิจะถ่ายวิดีโอให้เด็กดู เต้นอะไรเพลงอะไรท่านกำลังเข้าสู่บารับฝาก หนึ่งสองสาม ทำไมด้วยท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้หันทางนี้หันทางนี้ด้วยไปใจให้เก็บรักษา ว่าจำนำเธอแล้ววันนี้แค่ไร เห็นหน้า ฝากใจกับฉันนะหัวใจของเธอ
รูปในหลวงนะครับ
และเบอร์โทร
จะยายดีหน่อย
ทำไมอ่ะเกี่ยวอะไรอ่ะ